ครับสำหรับใครที่อยากจะดูพระเครื่องหลวงปู่หลิวเป็นนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับตอบโจทย์นะครับลองเอาไปศึกษานะครับรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับตาเดียวจบครับ ราคาจองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับปิดจองวันที่ห้านี้นะหลังจอง สองพัน บาทนะครับก็ตามจองได้ตามศูนย์จองที่ผมลงนะครับฝากติดตามนะครับ เพจพระเครื่องเจ็ดแปดเก้านะครับเข้าไปสั่งจองได้เลยทางนั้นได้เลยนะครับขอบคุณครับ
นะคะจะได้มาจับจองหนังสือนะคะเล่มนี้กันแล้วเปิดตัวหนังสือนะคะที่มีชื่อว่าตาเดียวจบหลวงปู่หลิวฉบับปรับปรุงนะคะโดยต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอร่วมกิจกรรมกับเราแล้วเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวลองตัดสินใจกันดูสำหรับคนที่ยังไม่ได้จองนะคะจะมาบอกแม้กระทั่งในวันที่โดนพระเก๋อ่าอันนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาบอกกันนะคะว่าขนาดเซียนเนี่ยยังโดนเลยเพราะฉะนั้นเราจะมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างวันนี้จะเรียกว่าเป็นแบบบรรยากาศสบายๆเนาะนะคะมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์ปรบมือต้อนรับนะคะพี่ต้อมนะคะหรือว่าต้อมสับปะรดค่ะ เชิญพี่ต้อมเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับดีใจมากเลยนะฮะที่ เห็นเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับสำหรับสาย พระเครื่องเข้าสู่วงการพระเครื่องได้ยังไง นะครับซึ่งผมเนี่ยนะครับต้องไล่ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับบ้านผมเนี่ยทำสับปะรดนะครับแล้วผมก็มีอาชีพในการขนส่งสับปะรด และผมเนี่ยก็ได้ไปที่ตลาดตลาดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะ ซึ่งที่แรกนะผมยังไม่รู้จักกับพระเครื่องหลวงปู่หลิวเลยนะฮะผมก็ไปที่ตลาดตลาดเนี้ยนะครับ แล้วก็จะเห็นพวกแม่ค้านะครับพ่อค้าเนี่ยนะครับแขวนพระเครื่องหลวงปู่หลิวเป็นหลิวไหมนะครับจังหวะพอดีเลย กับที่ผมเนี่ยเข้าไปดูใน Facebook ในกลุ่มขายให้กับพี่ชายท่านนั้นนะครับแบบเหมือนสมัยเนี้ยนะครับผมก็เริ่มเป็นพ่อค้า ทีแรกเราก็มาอะไรส่วนมากเนี่ยก็จะต้องอาศัยรักจำกันเองนะครับก็ฝ่าฟันมาเรื่อยนะครับจนเล่นมาเรื่อยๆโอ้ฟังดูเหมือนง่ายนะครับกว่าจะมาถึงแบบตรงเนี้ย มันฟังดูเหมือนง่ายนะแต่ถ้าลองแบบ สถานการณ์จริงอ่ะมันไม่ได้ง่ายกว่าที่คิด นะครับมันจะมากับจังหวะกับคำว่าเรา เอาง่ายๆก็คือเราเราโลกมันมีมุมเยอะนะครับมันจะทำให้เราเห็นช่องแล้วมันจะเปิดโอกาสนะครับสำหรับมาทิ่มแทงเรา นะครับการโดนพาเก้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วจะถึงโดนนะครับซึ่งตัวผมเองนะ นอนอยู่โรงพยาบาลผมยังโดนพาเก้ได้เลยนะครับ เยอะมากนะครับ ร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระเก๊นะครับซึ่งคนเหล่านี้ที่เขาส่งมาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกขาย เขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกขายผมนะแต่เขาแบบว่า เขาซื้อมาโดยคิดว่าแท้นะครับซื้อมาแบบพระเก๊โดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วก็กะเก็บไว้เป็นอนาคตนะครับผมถึงอยากทำหนังสือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องการทำหนังสือครั้งนี้นะครับ ผมทำเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่ นะครับบุรพาจารย์ที่ผมเคารพและศรัทธานะครับด้วยการเอาหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นสื่อกลางนะครับเพราะผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมากนะครับที่อยากจะเข้ามาศึกษาอยากจะเข้ามาเก็บอยากจะเข้ามาสะสมพระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับแต่ติดตรงที่ว่า เขายังไม่มีความรู้กับเรื่องนี้นะครับผมถึง
ขายกันมาก็หลังจากนั้นน่ะมารู้จักพ่อค้าด้วยกันนะครับแล้วก็ มาเห็นคนหนึ่งที่ห้อยเต่านะครับเนื้อนวะผมก็เลยขอเช่าต่อตอนนี้เขาเหมือนอยากได้อยากใช้ตังค์ ก็เลยเอาครับถ้าท่านรู้ท่านเป็นเมื่อไหร่แล้วท่านจะสนุกนะฮะแล้วได้เพื่อนได้มิตรภาพดีๆจากหลากหลายอาชีพหลายสายทางนะครับจะมารวมกันนะฮะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับรักและสามัคคีกันไว้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับผมก็อย่าง อย่างที่บอก
ช่างเต๋านะครับเฟสปิยพันธ์ภูสุวรรณนะครับ วันนี้ก็สวัสดีพี่พี่ทุกท่านด้วยนะครับนะครับ ประสบการณ์จาก จากชีวิตจริงเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ จากเป็นช่างติดแก๊สรถยนต์ นะครับ ก็เข้ามาศึกษาหลวงปู่หลิวได้ ก็เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง นะครับ
เล่มเดียวนะครับ ผมเอามา เอาอันนี้ อันนี้มีความ ตื้นตันใจนะครับ เพราะว่า ว่าเริ่มต้นจากได้ยังไง เพราะว่า หนังสือเล่มนี้ ทุกวันนี้ผมยังบูชาอยู่ครับ เพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคน ประเภทแบบว่า เอ้ย อาจจะมองผม เอ้ย หื่นหรือเปล่า บ้ากามหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ผมที่ท่านถือลิโพนนี่แหละ ปรากฏว่า เอ่อ มีอยู่คืนหนึ่ง
ขออนุญาตจับเลยนะฮะ
เชิญค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราใส่หมายเลขลงไปแล้ว หมายเลขอะไรคะ
ใบแรกครับหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้านะคะ ที่ลงชื่อไว้ชื่อคุณอาร์ตบางบอนค่ะ
คุณนัทบางบอลครับเชิญครับเชิญมาครับ
บางบอนครับลุกขึ้นมาครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ต้อมมอบนะครับ
เชิญค่ะ อันนี้แล้วแต่ดวง
มีราคาไหมครับขอซื้อเลย
<laughs>
ครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นด้วยนะครับที่เข้ามาทำให้นะครับวงการพระเครื่องหลวงปู่หลิวเนี่ย ผลักดันไปนะครับ ผมก็นะฮะจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับจะอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับผมต้อมสับปะรดนะครับสัญญาว่านะครับ จะร่วมมือร่วมใจกับ พี่น้อง ทุกท่านนะครับ ทำให้วงการพระเครื่องนะฮะ หันมามองสายพระเครื่องหลวงปู่หลิวขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ต้อมนะคะแล้วก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะพี่ต้อม